น้อมกราบนมัสการเจ้าค่ะหลวงพ่อหลวงตาเจ้าค่ะ เป็นเป็นบุญมากนะเจ้าค่ะที่ได้ มาฟังธรรมของหลวงตาวันนี้เจ้าค่ะเพราะว่า ไม่เคยรู้จักท่านเลย เอ่อแล้วก็ พี่เล็กใช่ไหมคะที่บอกว่าหลวงตาจะมาแล้วก็เลยเชิญดู ว่าท่านเป็นใครก็เลย เห็น แล้วก็อยากมาฟังเพราะว่าเคารพ ศรัทธาหลวงปู่ หลวงตาด้านกรรมฐานหลวงปู่มั่นหลวงตามหาบัว คือจริตเป็นคนโทสะจริต เอ่อเป็นอะไรที่สมัย ก่อนที่ยังไม่เข้าใจธรรมะ คือจะ มีอะไรกระทบคือส่งจิตออกนอกตลอดแล้วก็เห็นคือเป็นคนที่อยู่นิ่งไม่ได้ก็คือลักษณะ เอ่อใน คือจิตคือไม่ชอบไม่ชอบแต่พอ ภาวนานั่งสมาธิคือแรกๆจะ สวดมนต์แล้วก็ มีทานทานมีอยู่แล้วแต่รู้ว่าทานน่ะ คือทานอย่างเดียวไม่ได้ก็คือแล้วก็พอทานแล้วตอนนั้นศีลยังจะไม่ครบก็มีก็มีศีล พอศีล บริสุทธิ์ก็มีสมาธิคือนั่งภาวนาชอบภาวนาเจ้าค่ะก็เลยได้ ตอนนั้นทำงานด้วยยุ่งมากทั้งมีลูกด้วย ก็พยายามคืออยากพ้นทุกข์ คือสู้แบบคือเหนื่อยขนาดไหนก็นั่งนั่งขาเนี่ยจะจะปวดทุกครั้งที่จะยอมแพ้แล้วพอ พอครั้งสุดครั้งสุดที่ข้ามข้ามอารมณ์เจ็บปวดได้นะเจ้าค่ะก็คือ สู้ตายก็เลยจิตคิดไปถึงว่า ทำไมต้องแพ้ต้องแพ้แล้วก็ เราแพ้มาหลายครั้งแล้วนะตอนนี้เราจะไม่ยอมก็เลย นั่งพุทโธพุทโธตอนเหมือนเขื่อนมันจะแตกมันปวดมากคืออยากอยากช่วยที่คนที่ติดนะคะคือคือ คือยอม ยอมบอกว่า ตายเป็นตายคือลืมไปเลยว่ามีลูกเล็กแล้วก็มีสามีมีมีธุรกิจคือตอนนั้นไม่คิดถึงใครเลยคิดถึงแต่พุทโธพุทโธดูที่ใจ เจ็บมากมันมันแบบมันถี่อ่ะตุ๊บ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 คือปวดเราไม่สนคือเรา นิ่งนิ่งเข้ามาที่จิตแล้วมันมืบออกมาคือเราโสตายไงโสตายแบบ คิดว่าตายเป็นตายอ่ะก็คือคือตอนนั้นเหมือนมันจะตายแต่ถ้าเราลุกเราจะแพ้เราก็เลยสละตายนึกถึงทหารเขาขาขาดเขายังไม่ตายพอคิดถึงตอนนั้นมันวืบออกมาเลยเห็นจิตออกจากตรงนี้มันก็เลยหายปวดก็เลยอยากให้ ให้ทำนะคะคือโสตายเหมือน คือคือตอนฟังอ่ะคือคือเราอยากอยากพูด เพราะว่าตอนฟังเห็นว่าปวดเนี่ยปวดทุกวันนี้ข้ามไปได้แล้ว ค่ะ ค่ะเลยอยากแชร์คืออยากแชร์เพราะเพราะได้ฟัง จากเรานะคะก็คือเป็นช่วยกันเนาะ สาธุแล้วก็ได้ฟังเทศน์หลวงตาวันนี้นะคะ ดีมากเป็นธรรมชาติท่านพูดตรงหมดเลยค่ะคือคือคือไม่ต้องไปหาตำราที่ไหนเลยนะคะที่ที่ไปค้นไปวิ่งตามตรงนี้เลยค่ะที่ท่านพูดวันนี้ทั้งหมดคือพรูฟได้เลยเพราะว่า เข้าใจพอเข้าใจแล้วมันไม่มีอะไรอธิบาย คือที่อย่างน้องเขาพูดเมื่อกี้ว่าทำไมต้องนั่งแล้วได้ได้สมถะสมถะแค่หินทับหญ้านะคะ พอเอาสมถะออกยากขึ้น ต้องให้ได้สมถะแล้วเข้าไปจนจิตไม่ไม่ออกเป็นคนจิต ที่ที่ตอนที่ยังไม่ได้ปฏิบัติจิตจะพุ่งออกไปแล้วคิดคิดพอเราเห็นความคิดเราระเบื่อ เราไม่อยากคิดแล้วพอเรานั่งสมาธิจิตเราไม่คิดเรามันอยู่ในกายมันนั่งวึบลงไปตรงฐานนะคะให้ลงฐาน พอลงฐานเสร็จ เราก็จะได้คือจิตมันมันนิ่งแล้วอิ่มอ่ะมันเหมือนคนไม่หิวข้าวมันก็จะไม่ไปกินใช่ไหมแล้วงานนี้มันก็ค้นในกายเลยค่ะกรรมฐานห้าเลยค่ะสาธุหลวงตา คือเราชอบหลวงปู่มั่นหลวงตามหาบัวนะคะ ก็คือเอาผมเนี่ยลนแบบจุดไฟจุดอะไรให้มันทีละชิ้นทีละชิ้นออกมาเลยนะคะ ตั้งผมคือเราตัดอ่ะมันใช่ของเราไหมอะไรอย่างเงี้ย เราก็น้อมดูก่อนนะคะน้อมดูก่อนว่า ตอนตัดออกมาแล้วมันไปทิ้งมันไม่ใช่ของเราแล้วเราก็เผามันเลยค่ะเผามัน ในที่สุดก็คือเราเข้าใจพอพอหลังจากนั้นมันก็ยินดีปรีดาในการนั่งนะคะ มันก็มีความสุข แล้วก็อยาก กราบขอบพระคุณพระพุทธพระพุทธเจ้าที่ยิ่งใหญ่ที่หลวงตาบอกว่าพระพุทธเจ้าทำไมยิ่งใหญ่มันยิ่งใหญ่จริงๆนะคะเพราะว่า คือผู้รู้นะคะคือพอคนที่ได้พุทธะคือผู้รู้เรารู้ตัวเราแต่ก่อนเราส่งจิตออกนอกเห็นใคร ทำไมเราไม่ชอบเรายังเรายังมีนะคะจิตจริตเรายังเป็นอยู่แต่เราพยายามไม่เอา พอเราเห็นตอนนี้เราไปไหนแล้วเราไปได้หมดเลยนะคะเราเข้าใจคนเรามองปั๊บเรา เรารู้เลยว่าว่าโอ้ สักแต่ว่านะเพราะว่าจริตไม่เหมือนกันแล้วบุญไม่เหมือนกันเกิดมาเหมือนกันกว่าเราจะได้นะคะยี่สิบกว่าปีตั้งแต่ลูก สองปีจนเดี๋ยวนี้ลูกจะยี่ยี่สิบสี่ย่างยี่สิบห้านะคะ ก็คือติดตามท่านออสมาตลอดแล้วก็ คือชอบแล้วเป็นบุญวันนี้ก็บุญจัดสรรนะคะปกติจะต้องทำงานวันศุกร์แต่หยุด มาจากเบอร์มิงแฮมค่ะก็คือพอหลวงตาเทศหลวงตารู้เป็นผู้รู้แท้จริงๆนะคะหลวงตาก็กราบน้อมกราบด้วยด้วยด้วยใจด้วยเสียงก้าวนะเจ้าค่ะ สาธุค่ะ สาธุค่ะ แล้วก็ขอให้ทุกคน เชื่อท่านนะคะแต่ แต่แต่นี่ก็ยังมีกิเลสอยู่นะคะเพราะว่ายังไม่ คือเราพยายามเอากิเลสตัวหยาบได้แล้วแต่มันก็ยังมีจะไอ้ที่ละเอียดนะคะคือละเอียดตัวนี้เราอยู่กับมันเหมือน มันหลายภพหลายชาติแล้วเราเป็นผู้เหมือนเล่นกันนะคะคือเล่นกันอยู่ก็ยังมีก็ยังมีแบบ คล้ายๆว่าเราไปจริตยังไงมันแก้ไม่ได้อ่ะในภพชาติเราเป็นคนไม่หวานนะคะคือคือเสียงดังแล้วก็ดุอ่ะแต่พยายามจะไม่ คือเวลาเนี่ยมันเป็นอัตโนมัติ <laughs> บางทีพูดไปมัน มันจะมีของเก่า <laughs> คือโทสะมันหลายชาติเนาะแต่ตอนนี้ก็เล่นกับมันแต่ก็ยังก็ยังมีกิเลสที่ละเอียด พยายามนะคะที่ที่จะไป คือปรารถนานิพพานนะคะบอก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  คือคือคือด้วยกันนะคะขอให้บารมีของหลวงตาช่วย ถ้าลูกติดขัดอยู่ตรงไหนวันนี้ได้มากราบแล้วก็คือ ขอบารมีให้หลวงตาชี้แนะเจ้าค่ะ คือคืออยาก อยากไปแต่ก็ยังมีไม่ใช่ว่าไม่คือฟ้าแล้วฟ้าฟ้าผ่าเข้าใจอยู่ค่ะแต่ ยังมีคนคือมีสามีแล้วมีลูกแต่ไม่ได้ยึดติดใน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 เงินนะคะคือเป็นคน คือวางได้อยู่เรื่องนี้ค่ะแต่ไม่ใช่เป็นคน อยากละอยากรวยนะไม่ใช่อยากแล้วคืออยากอยากได้ดวงตาเห็นธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไปเจ้าค่ะขอขอกราบวันนี้นะคะขอขอให้หลวงหลวงตาช่วยชี้แนะว่าลูกจะมีโอกาสไปได้ไหมเจ้าค่ะสาธุค่ะ
ไม่มีใครไปไหนแล้ว ไม่มีใครได้ไม่มีใครไปไหนไม่มีใครเป็น มีแต่ใจที่สงบลมเย็นใจก็ไม่ได้เป็นของของเราเป็นใจเดียวกันหมด เป็นธรรมชาติเดียวกันเหมือนอยู่ทุกคนอยู่ในท้องฟ้าเดียวกัน มันเหมือนอยู่คนละประเทศมองเห็นท้องฟ้าคนละท้องฟ้าแต่คือก็คือท้องฟ้าเดียวกัน ธาตุรู้มันอยู่ในธรรมชาติ มันไม่ใช่เป็นท้องฟ้าที่ว่างเปล่าที่ไม่มีความรู้ อากาศที่ว่างเปล่ามันเป็นมันเป็นธาตุอากาศ แต่ธาตุรู้มันยิ่งกว่าอากาศคือไม่มีอะไรปรากฏแต่มันรวมอยู่ในในอากาศเนี่ย มันเลยเหมือนธาตุรู้เป็นความว่างเปล่า มันไม่ขอบเขตแต่มันมีธาตุรู้เดียวกัน มันเป็นธาตุรู้เดียวกันมันรวมอยู่ในความว่างเดียวกันทุกคนใช้ความว่างเดียวกันหมด มันจึงไม่มี ของใครของมัน ไม่ได้มีของใครของมันแล้ว มีแต่ธรรมชาติ ที่สะอาดบริสุทธิ์ ส่วนขันธ์ห้ายังไม่ตายก็ทำหน้าที่ไป จนกว่าจะสิ้นอายุขัย อย่าไปวางเงื่อนไขว่าเรายังมีผัว ยังมีลูกยังมีมีธุรกิจมีการงานต้องดูแลรับผิดชอบ หน้าที่นี้ไม่มีใครเราห้ามแล้วหรอกก็ทำไปดิ จนกว่าจะตาย แต่เราต้องเข้าใจว่าใจมันคือท้องฟ้าเดียวกันคือธรรมชาติ เดียวกันคือความธรรมชาติบริสุทธิ์เดียวกัน มันไม่มีการแบ่งแยก อย่าไปหลงอยู่ใช้อยู่ในส่วนสังขารสังขารก็ใช้ไป แต่ไม่ไปหลงว่าเราเป็นสังขารนั้น เราไปยึดสังขารนั้นเป็นเรา ก็ ใช้ออกไปใช้ไปก็ใช้ไป ตัวใจก็คงเป็นใจที่เป็นความสงบเย็น ทั้งสังขารและใจไม่มีอะไรเป็นตัวเราเป็นของของเราเป็นธรรมชาติ สังขารเป็นเพียงสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป สิ่งใดเกิดสิ่งนั้นดับไปเป็นธรรมดาสิ่งใดไม่เกิดสิ่งนั้นไม่ดับ ธรรมชาติมีแต่แค่นี้ว่าสิ่งเกิดดับย่อมเกิดดับอยู่ในธรรมชาติไม่เกิดดับ สิ่งเกิดดับเกิดดับยังไงก็ไม่พ้นธรรมชาติที่ไม่เกิดดับ ไม่ว่าความเกิดดับนั้นจะยิ่งใหญ่ปานกลางหรือเล็กหรือเร็วที่สุดปานใดก็ตาม ไม่พ้นจากธรรมชาติที่ไม่เกิดไม่ดับได้ เพราะมันอยู่ในธรรมชาติเดียวกันหมด อืม เพราะฉะนั้นเราจะใช้สังขารอะไรก็ใช้มันถูกศีลธรรมผิดกฎถูกกฎหมาย รู้กาลเทศะบุคคลโอกาสสถานที่รู้อะไรควรไม่ควรแค่นั้นแหละก็ทำไป หน้าที่แต่ใจอ่ะมันยึดอะไรไม่ได้ ใจมันไม่สามารถยึดอะไรได้ มันมีแต่ความบริสุทธิ์อย่างเดียว เป็นใจที่บริสุทธิ์อย่างเดียว มันสงบเย็น มันว่างเปล่า จากความทุกข์ความเดือดร้อนความยึดมั่นถือมั่นใดๆ สังขารก็ใช้ไป แต่ใจมันเป็นธรรมชาติที่สงบเย็นและว่างเปล่า มันเป็นความบริสุทธิ์อย่างเดียว ไม่เกี่ยวกับสังขารเลย ธรรมะมีแค่นี้แหละ ไม่มีเราเป็นอะไรหรอก ไม่มีเราได้อะไรไม่มีเราต้องไปไหน ไม่มี สุดท้ายจบที่ความไม่มี โลกมีมีความโลภมากเกินไปจนไม่มีที่สิ้นสุด แต่ธรรมสิ้นสุดที่ความไม่มี ไม่มีหรอก สุดท้ายมันจบที่ความไม่มี ก่อนมีร่างมีจิตใจมีร่างกายนี้ มันก็ไม่มี ในท้องแม่ไม่มีร่างกายจิตใจของตัวเราขึ้นมา เสร็จแล้วก็มีร่างกายมีจิตใจของเรามาเป็นเด็กทารก เป็นหนุ่มเป็นสาว มีผัวมีเมียมีลูกมีหลานมีสมบัติพัสถานลาภยศ สุดท้ายก็จบไปสู่ความไม่มีตามเดิม ถ้าเราเห็นพิจารณาเห็นธรรมอย่างนี้ใจก็จะสงบร่มเย็นได้ แต่เราพิจารณาไม่เห็นธรรมอันนี้มันก็สงบร่มเย็นไม่ได้ มันมีแต่ความโลภมากขึ้นไปไม่มีที่สิ้นสุด สุดท้ายถ้าจะมันสุดท้ายมันจบลงที่ความไม่มีซะแล้ว มันก็มีอะไรจะต้องทำไม่มีอะไรจะต้อง พยายามจะทำอะไรเป็นอะไรต่อไป มันเหลือแต่ความรู้แจ้ง มีแต่ยอมรับตามความเป็นจริงยถาภูตญาณทัศนะเป็นประตูก้าวข้ามโลกประตูพระนิพพาน ยถาภูตญาณทัศนะนิพพิทาญาณ มีญาณเกิดขึ้นว่าบัดนี้เบื่อหน่ายในสังสารวัฏเบื่อหน่ายในความยึดมั่นถือมั่นให้เป็นความทุกข์ในภพชาตินี้และภพชาติต่อไป ไม่ปรารถนาอะไรไม่ยึดมั่นถือมั่นอะไร ก็ไปวางหมดก็เป็นวิราคะธรรมใจหมดยางเหนียวต่อทุกสรรพสิ่ง เป็นวิมุตติเป็นนิพพาน นี่ก็คือทางเดินของพระเจ้าทั้งหลาย เหลือแต่ความสงบเย็น ส่วนขันธ์ห้าไม่ตายก็ทำหน้าที่ไป แต่ใจสงบเย็นอย่างเป็นอมตะเรื่อยไป ตลอดกาล จนกว่าจะสิ้นอายุขัยขันธ์ห้าก็ดับไป เหลือแต่ใจที่สงบเย็นเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติ ดังนั้นนิพพานหรือนิโรธเขาจึงแปลว่าสงบหรือดับหรือเย็น หรือสันติ peace peace หรือบางทีท่านก็ใช้คำว่า peaceful mind peaceful mind สันติ สงบ peace หรือ pure mind ฝรั่งเวลาเขาเห็นหลวงตาไป ในประเทศต่างๆบางทีเขาก็อยากจะเข้ามากอดอยากจะเข้ามาถ่ายรูปด้วย พวกเราก็พยายามจะกันว่า พระมาผู้หญิงมาโดนตัวไม่ได้ แล้วก็ถามว่าทำไมจึงอยากมาถ่ายรูปอยากเข้ามากอด เขาก็ชี้มือมาแล้วก็ชี้มือมาที่หลวงตาแล้วก็ก็ก้มหัว peace peace ก้มหัว คำพูดเพียงแค่นี้ ที่จะสื่อความหมายได้ จากฝรั่ง ในชาติต่างๆ เขา ไม่ต้องมีคำพูดไม่ต้องมีคำบรรยาย แต่เขาสัมผัสรับรู้ได้ถึงใจเขาจึงใช้คำว่า peace เขาชี้มาที่หลวงตาแล้วก็ก้มหัว ก้มหัวน้อมหัวลงแล้วก็ peace แทนความหมายทุกอย่าง สงบ สันติ เย็นตาเย็นกายเย็นใจแก่ผู้พบเห็น นั่นแน่ ไม่ได้มีอะไรมากกว่านี้